โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวกันออกจากบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าปัญหาที่เราจะเจอจริงๆอ่ะก็คือหลังจากที่เราออกตัวไปเนี่ยแหละค่ะคุณเอก
ครับการขับรถในช่วงที่ฝนตกนะครับนอกจากเราจะต้องควบคุมรถให้ดีๆแล้วนะครับมีสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือชาร์จยังไงให้ปลอดภัยและขับลุยน้ำยังไงไม่ให้เสี่ยงครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ถ้างั้นไปกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าที่หลายคนอยากจะรู้มากๆเลยค่ะคุณเอกว่ารถ EV เนี่ยฝนตกๆแบบนี้ค่ะ เราสามารถชาร์จได้จริงหรอ หรือว่ามันเป็นแค่คำโฆษณาคะ
ได้แน่นอนครับตามข้อกำหนดนะครับของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะฮะกำหนดให้สถานีชาร์จนี่ฮะต้องสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ขั้นต่ำนะที่ IP 54นะฮะก็คือสามารถกันน้ำกระเซ็นได้จากทุกทิศทางนะฮะของระบบไฟเนี่ยต้องกันกระแสไฟเกินได้แล้วก็กระแสไฟรั่วไหลนะฮะโดยต้องมีตัว RCD นะคอยป้องกันและอีกอย่างนะฮะตัวสถานีชาร์จกับตัวรถเนี่ยก่อนที่จะทำการชาร์จเนี่ยจะต้องทำการสื่อสารก่อนว่าทั้งคู่เนี่ยมีความปลอดภัยเพียงพอตัวสถานีจึงจะปล่อยกระแสไฟออกมาครับ
ค่ะ งั้นก็แปลว่าชาร์จได้ แต่เราต้องรู้ด้วยใช่ไหมคะว่าจะชาร์จยังไงไม่ให้ไฟดูด
ในกรณีที่ฝนตกแม้เราจะมีมาตรฐานความปลอดภัยที่เพียงพอแล้วนะฮะแต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ควรชาร์จเพราะว่าตัวสถานีชาร์จเนี่ยยังก็ถือว่าเป็นระบบไฟฟ้าแรงดันสูงนะฮะต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้งานเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกสถานีชาร์จเนี่ยอย่างแรกเลยประเด็นแรกเลยก็คือถ้าเป็นไปได้เลือกที่มีหลังคาคลุมแล้วก็พื้นแห้งนะฮะไม่เปียกไม่มีน้ำเจิ่งนองนะฮะก่อนที่จะไปจับหัวชาร์จแล้วก็ทำการเช็ดให้แห้งให้มั่นใจว่าแห้งแล้วจึงเสียบให้แน่นนะฮะให้มั่นใจว่าตัวเราอ่ะไม่เปียกแล้วก็ไม่เพิ่มความเสี่ยงนะฮะระหว่างกระแสไฟกับน้ำครับ
ค่ะ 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 ละเอียดมากเลยค่ะคุณเอกอย่างนี้ก็แบบว่าโอเคละเรารู้แล้วขั้นตอนหนึ่งคราวนี้มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากรู้แล้วก็สงสัยมากค่ะว่ารถ
ครับ
EV เราขับลุยน้ำท่วมได้ไหมคะ
ง่ายๆเลยฮะถ้ามีรถคันหน้าอยู่เราสังเกตจากรถคันหน้าได้นะฮะถ้ารถคันหน้าเนี่ยอยู่ประมาณขอบล้อล่างฮะก็จะสูงประมาณ15เซน
ค่ะ
แต่ถ้าขึ้นมาระดับกึ่งกลางล้อเนี่ยก็คาดหมายว่าสูงประมาณ30เซนแล้วอยู่ในระดับที่เสี่ยงละ ประเมินว่าถ้าเกินกึ่งกลางล้อเนี่ยก็ไม่ควรลุยไปหรือว่าถ้าไม่มีรถก็ดูจากฟุตบาทฟุตบาทบ้านเราเนี่ยจะสูงประมาณ
ค่ะ
15-20 เซนฮะถ้าขับลุยไปโดยที่ไม่รู้ว่าขอบถนนอยู่ไหนอาจจะทำให้รถตกข้างทางได้เราสามารถใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะฮะตรวจสอบว่ามีใครรายงานไหมถนนเส้นที่เรากำลังจะไปเนี่ยมีจุดไหนเป็นจุดเสี่ยงหรือว่าไม่ควรผ่านบ้างนะฮะก็จะมีแนะนำอยู่ในนั้นนะฮะ
คราวนี้มาถึงเรื่องแบตกันบ้างค่ะคุณเอกแบตทำยังไงดีอะคะฝนตกแบตก็หมดเร็วอีกเราจะต้องทำยังไงคะแบบเนี้ย
ครับ อย่างแรกเลยนะฮะถ้าเราต้องตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นในรถของเราออกก่อนเลยพวกสิ่งอำนวยความสะดวกที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นเครื่องเสียงไฟ
ค่ะ
ambient light นะฮะในรถหรือว่าอุปกรณ์ช่วยอุ่นแก้วหรือตู้เย็นที่อยู่ในรถ จนถึงกระทั่งนะฮะถ้าแบตใกล้จะหมดจริงๆแม้แต่แอร์เท่านี้นะฮะเราก็จะได้ใช้แบตเตอรี่ที่เหลือเนี่ยสำหรับการขับขี่รถจริงๆก็จะช่วยให้เรา save ไปได้เยอะครับ
หลังจากที่เราขับรถลุยน้ำลุยฝนกลับถึงบ้านได้แล้วเราจะต้องมีการดูแลอะไรต่อจากนี้บ้างไหมคะ
แน่นอนครับก่อนเข้าบ้านหรือว่าเข้าบ้านไปแล้วเนี่ยหาที่แห้งๆนะฮะจอดรถแล้วก็สังเกตอาการรถก่อนง่ายๆเลยก็ดูว่าที่รถเรามีสัญญาณไฟอะไรเตือนความผิดปกติหรือเปล่านะฮะแล้วก็ให้ไปก้มดูที่ใต้ท้องรถนิดนึงฮะเราลุยน้ำเนี่ยบางทีมีเศษขยะอาจจะมีกิ่งไม้เสียบเข้าไปใต้ท้องรถเราหรือเปล่านะถ้ามีลักษณะอย่างนี้ก็ต้องรีบนำเข้าศูนย์บริการฮะอีกส่วนหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยเนี่ยก่อนที่จะจอดเนี่ยลองเบรกดูอีกครั้งหนึ่งฮะ
ค่ะ
เพราะว่าผ้าเบรกเนี่ยที่เปียกน้ำมาเนี่ยอาจจะทำให้ตัวประสิทธิภาพของเบรกลดลงเราก็เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเหมือนกันฮะว่าเบรกสามารถทำงานได้ปกติหรือเปล่า
โดยเฉพาะใต้ท้องรถ EV อย่างเงี้ยหลายคนน่ะกลัวว่าแบบเฮ้ยมันล้างได้หรือเปล่าแต่ว่าใต้ท้องรถมันก็สกปรกนะแต่ว่ากลัวพังจังเลยอันนี้จริงไหมคะ
ล้างได้แน่นอนครับแต่ว่าเวลาล้างเนี่ยต้องระวังนิดนึงเราไม่ควรที่จะใช้น้ำที่เป็นแบบสายเดี่ยวฉีดเข้าไปเฉพาะจุดแรงๆเพราะอาจจะไปทำให้น้ำซึมเข้าไปในจุดซีลบางตัวได้ก็ให้ทำเป็นฝอยๆโดยปกติที่ล้างเนี่ยสามารถล้างได้เลยฮะแต่ถ้าไม่มั่นใจนะก็ให้ศูนย์บริการหรือที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการล้างรถ EV เนี่ยช่วยก็ได้ครับผม
ค่ะ มันจะต้องเช็คหรือเปล่าหรือว่ามันจะต้องเปลี่ยนหรือเปล่าอะคะ
ครับต้องตรวจสอบแน่นอนนะครับเพราะว่าซีลยางเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความเสื่อมไปตามธรรมชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงแดดน้ำฝุ่นโคลนหรือแม้แต่การกระแทกเองนะฮะก็จะทำให้ตัวซีลยางเนี้ยเสื่อมไปได้ครับผมเข้าสู่บริการนะตามรอบที่ผู้ผลิตกำหนดฮะอาจจะ1หรือ2ปีเช็คครั้งหนึ่งหรือว่าในกรณีที่เราไปลุยน้ำมาหนักๆนะฮะหรือลุยโคลนมาหนักๆเนี่ยก็ถ้าไม่สบายใจนะฮะก็เอาเข้าไปที่ศูนย์บริการให้ศูนย์บริการเช็คฮะและแน่นอนในกรณีที่เรามีการซ่อมช่วงล่างนะฮะหรือเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่เนี่ยก็ต้องทำการเปลี่ยนครับผม
ฟังดูไม่ยากนะคะแต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของรายละเอียดที่เราจะต้องแบบใส่ใจนิดนึงนะคะ
ครับผมเพราะ EV นะครับไม่ใช่แค่ขับถึงต้องขับได้ดีและปลอดภัยในระยะยาวด้วยครับ
วันนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าการขับรถ EV ในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยแค่เรารู้ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงใช้ยังไงและดูแลรถให้เหมาะสมกับสภาพอากาศยังไงนะคะแค่นี้ค่ะง่ายๆรถ EV ก็พร้อมที่จะพาเราไปได้ทุกที่ทุกเส้นทางอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ